พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับ ก็ มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับแผงไฮโวลต์นะ แปดสิบห้า โวลต์ หกร้อย วัตต์นะครับ จากทาง RAPD ครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ หลังจากที่รอคอยกันมานานหลายเดือนนะ หลังจากที่ทาง RAPD นะครับ เขาแจ้งไว้ทางหน้าเพจเนาะว่าเขาจะผลิตแผงรุ่นนี้ออกมานะครับ ก็สำหรับใครที่รอคอยนะ ตอนนี้แผงเข้า เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเข้าตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนสิงหาแล้วนะครับ แต่ว่า เพิ่งจะลงแอปนะครับลงแอปส้ม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมานี่เองนะ ก็โปรเปเดพอดีเลยนะ พอเข้าปุ๊บ ผมก็กดสั่งมาปั๊บนะ อ่า ก็ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็วันที่ ยี่สิบแปด เนาะ รถขนส่งนะ จากทางบริษัท RAPD นะครับ มาส่งเองเนาะ มาประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ ตกใจเหมือนกันนะ บริษัทโทรมานะครับ ก็ บอกว่าแผงจะเข้ามาส่งนะครับ ก็ถ่ายคลิปไว้บ้างแล้วเนาะเมื่อคืนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแผงตัวนี้กันครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่าสำหรับในเบื้องต้นนะครับ ก็จะเห็นนะว่ามันเป็น แผงแบบ full cell นะครับ ไม่ใช่แบบ half cell นะ เพราะว่ามันใช้อ่าเพราะว่ามันต้องการแรงดันสูงนะครับ ก็เลยเป็นแผงแบบ full cell แล้วนะครับอ่าอันนี้คือจุดที่เราเห็นอันดับแรกนะ ต่อไปครับมาดูในส่วนของอ่าจำนวนเซลล์กันบ้างนะจำนวนเซลล์นะครับ มีแถวละ หก เซลล์นะครับ แถวละ หก เซลล์ ทั้งหมด ผมนับแล้วนะ มี ยี่สิบ แถวนะครับ ก็รวมแล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซลล์อ่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซลล์นะครับ ส่วน busbar นะครับ busbar busbar ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก busbar นะครับ ในส่วนของ busbar เนาะอ่าก็เป็นแผง mono นะครับ ชนิด N-Type นะอ่าเป็น mono แบบ N-Type นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าขนาดความกว้างความยาวแล้วก็ความหนาของแผงกันครับ อ่ามาดูในส่วนของความยาวแผงหรือว่าส่วนสูงกันก่อนนะครับ อ่าผมเกาะที่ด้านบนเลยเนาะ อ่าอยู่ที่ สองร้อย ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับอ่าโดยประมาณเนาะ ความกว้างของแผงครับ ออยู่ที่ หนึ่งร้อย สิบสาม จุดสอง เซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เนาะ ในส่วนของขอบแผงครับความหนานะ อยู่ที่ สาม เซนนะครับ ประมาณ สาม เซนก็เป็นรุ่นอขอบบางนะครับ ในส่วนของอขอบบนกับขอบล่างแผงนะครับ ก็จะเป็น ช่องกระจกใสๆนะครับนี่ จะไม่ได้ทึบทั้งหมดนะครับ จะมีเว้นช่องอยู่ แล้วก็ ด้านบนฝั่งนี้ ก็จะเป็นในส่วนของ บาร์โค้ดนะครับ serial code เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็มาดูในส่วนของด้านหลังแผงกันบ้างนะครับ ด้านหลังแผงเนาะก็อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระจกสองด้านนะครับ เป็นแบบขุ่นเนาะอ่าแผงรุ่นใหม่ของ RAPD จะเป็นกระจกขุ่นแล้วนะครับ จะไม่ใช่กระจกใสแบบเงาแล้วนะครับอ่า แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็เป็น plate นะ plate สำหรับสาย เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ จะย้ายมันอยู่ตรงกลางนะ จะไม่ได้แยกออกมาสองฝั่งแล้วนะครับ สายก็รอบนี้ให้มาอ่าค่อนข้างยาวอยู่นะครับอ่าอันนี้จับ short circuit ง่ายเลยนะ ส่วนสเปคแผงนะครับอ่าสเปคแผงก็อยู่ตรงนี้ ครับ อ่าก็เปลี่ยนไปหลายจุดอยู่เหมือนกันนะ อ่าแต่ก็ด้านหลังนะครับไม่มีคานดามเหมือนเดิม อ่าไม่มีคานดามเนาะ อ่ะลองมาดูในส่วนของ nameplate นะครับ หรือว่าสเปคหลังแผงกันดูนะครับ ก็นี่นะ แบรนด์ RAPD นะครับ อ่า model type นะจะเป็น อาร์ ดี หกศูนย์ จี หนึ่งสอง อาร์ หกร้อย ดับเบิลยู นะครับ ตัวมันเล็กมากเนาะอ่านช้านิดนึงนะครับอ่ากำลังนะครับ หกร้อย วัตต์เนาะอ่าแล้วก็ Max Power นะครับ ศูนย์ถึงห้า วัตต์นะอ่า เซลล์เทคโนโลยี N-Topcon นะ ก็คือ N-Type นั่นเองนะครับ อ่ามาดูในส่วนของ Max Power Voltage นะ หรือค่า วี เอ็ม พี นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสี่สี่ โวลต์นะ Max Power Current หรือ ไอ เอ็ม พี นะครับ ก็คือกระแสเนาะอ่าอยู่ที่ แปดจุดห้าสอง แอมป์ Open Circuit Voltage หรือค่า วี โอ ซี นะครับ โวลต์ลอยเนาะ แปดสิบห้า โวลต์นะครับ Short Circuit Current หรือค่า ไอ เอส ซี นะ คืออยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สอง แอมป์นะครับ Max System Voltage นะครับ ก็คือระบบสามารถรองรับได้ทั้งหมดนะ หนึ่งพันห้าร้อย วี ดี ซี นะครับ Max Series Field Rating อ่าสูงสุดที่ ยี่สิบห้า แอมป์ Operating Temperature นะครับทำงานได้ที่อุณหภูมิลบสี่สิบ จนถึง แปดสิบห้า องศา Normal Operating Cell Temp นะครับ อุณหภูมิหน้าแผงนะ สี่สิบห้า องศานะครับ บวกลบ สอง องศา น้ำหนักครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลกรัม Dimension นะครับก็คือขนาดแผงเนาะ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คูณ สามสิบ มิลลิเมตรนะครับอ่าอันนี้ก็คือขนาดมิติของตัวแผงนะครับ แล้วก็ Mechanical slash wind load นะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย นะ ทับ สองพันสี่ร้อย พี เอ wind load ก็น่าจะหมายถึงต้านทานแรงลมนะครับอ่า แล้วก็ตัวแผงนะครับเป็นแบบ Class A นะ แล้วก็เขาลงข้อมูลไว้เพิ่มด้วยนะครับใน รายละเอียดสินค้าเนาะว่า ค่า efficiency นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานนะอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นแผง P-type นะครับ ไม่ใช่แผง N-Type แบบนี้นะค่า efficiency นะครับ หรือค่าประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับ เขาเขียนมานะครับว่า ค่าประสิทธิภาพนะ efficiency นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ในขณะที่แผง เจ็ดร้อยสามสิบ วัตต์ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานก็สูงกว่า P-type ทั่วไปนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เวลา เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ อีกสี่นาทีบ่ายโมงเนาะ ก็วันนี้ แดดท้องฟ้าปลอดโปร่งเดี๋ยวมา วัดค่า วี โอ ซี นะโวลต์ลอยนะครับ แล้วก็ค่า ไอ เอส ซี เนาะกระแสลอยนะครับ แบบไม่มีโหลดเนาะ อ่ะ อยู่ที่ แปดสิบจุดหก นะครับ ด้านหน้าแผงเนาะ แปดสิบจุดหก นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลอง short circuit บ้างนะ อ่า short circuit ครับ เจ็ดจุด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แอมป์โดยประมาณเนาะ เจ็ดจุดหนึ่งหก อ่าเดี๋ยวผม กด อ่าโฮไว้นะครับ อ่า short circuit ครับอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า แล้วกันนะอ่ะตามนี้เลยนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วกันนะ อ่า อ่าลองมาคำนวณนะครับ อันนี้ด้านหน้าแผงเนาะอ่าวัดได้ แปดสิบจุดหก โวลต์นะครับ คูณด้วย กระแสนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า อ่าออกมา ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วัตต์นะครับ ก็ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองวัดหลังแผงกันบ้างเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองวัดค่าหลังแผงกันบ้างนะครับ อ่ะ อ่ะ ค่า วี โอ ซี หลังแผงนะครับ นี่ หลังแผงเนาะ แปดสิบเอ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ อันนี้คือหลังแผงนะไม่ใช่ด้านหน้านะครับ อ่ามาลองดู short circuit กันหน่อย กระแส short circuit หลังแผงครับ ห้าจุดสาม แอมป์นะครับ อันนี้ short circuit เนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูหลังแผงกันบ้างนะครับ แปดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ คูณด้วย ห้าจุดสามสาม แอมป์นะครับ อ่าออกมาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ วัตต์นะครับ สี่ร้อยสามสิบสี่ วัตต์ อันนี้คือหลังแผงเนาะอ่าเป็นแรงดันลอยกับ แอมป์ลอยกระแสลอยนะครับ ก็ด้านหน้าก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงเนาะไม่มีเมฆไม่มีอะไรบังเลยนะครับอ่า ก็ประสิทธิภาพโอเคเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิหน้าแผงกันก่อนนะครับ อ่า ได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง นะครับอ่าลองอีกทีนึง อ่าเดี๋ยววัดสักสามครั้งนะครับ เอาค่าเฉลี่ยเนาะ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ วัดอีกทีนึง อ่า ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาวัดอุณหภูมิใต้แผงกันบ้างนะครับ ในส่วนของใต้แผงเนาะ ห้าสิบ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ครั้งแรก อ่า ครั้งที่สองครับ ก็ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด นะ ห้าสิบสี่จุดเจ็ด เหมือนกันนะครับ ห้าสิบสี่จุดแปด อ่าจะสังเกตว่าอุณหภูมิใต้แผงนะครับ จะสูงกว่าอุณหภูมิหน้าแผงนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการวัดข้อมูลในเบื้องต้นเนาะ อ่าสำหรับในส่วนของการทดสอบต่อใช้งานนะครับ ก็ขออนุญาตยกยอดไปเป็นคลิปหน้าเนาะในส่วนของการทดสอบนะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่อง พาว เอ็ม อาร์ เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์ตัวนี้นะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันรองรับแรงดันได้แค่สูงสุด แปดสิบ โวลต์นะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานได้เนาะนะครับ ถ้าต่อเข้าไปก็กลัวจะมีปัญหานะนะครับ ก็เท่าที่เราวัด วี โอ ซี นะ มันก็อยู่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็สูงสุด วี โอ ซี ของแผงมาได้ที่ แปดสิบห้า นะครับ ถ้าต่อ การใช้งานนะก็กลัวจะมีปัญหานะครับ ถ้าจะให้ใช้ได้นะ ก็ต้องใช้เป็น แบตเตอรี่ที่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้า ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เครื่องนี้นะครับมันจะรองรับแรงดันได้ที่ หนึ่งร้อยห้า โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตยกยอดไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวในการทดสอบต่อใช้งานนะครับ ผมก็จะเอาไปใช้กับ ผมก็จะเอาไปทดลองต่อใช้งานกับปั๊มโซล่าเซลล์ของผมนะครับ อ่า โอเคครับ อ่าสำหรับแผงโซล่าเซลล์ไฮโวลต์ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่ต้องการแรงดันสูงนะครับ อย่างเช่นปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะแอร์โซล่าเซลล์นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ก็ได้นะอ่าสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ มันต้องการแรงดันนะครับอ่ามันต้องการแรงดันที่ค่อนข้างสูงอย่างยกตัวอย่างอ่าปั๊มน้ำของผมนะครับ ปั๊มน้ำบาดาลเนาะอ่ามันต้องการแรงดันนะครับ โดยประมาณนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้แผงธรรมดาทั่วไปที่มีค่า วี โอ ซี ประมาณ ห้าสิบ โวลต์เนี่ย ต้องใช้ประมาณ สาม แผงอ่าสองแผงก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าน้ำก็จะไหลน้อยหน่อยเบาหน่อยนะครับสามแผงกำลังดีนะอ่าแต่ถ้าเกิดใช้แผงตัวนี้นะครับ ก็จะลดการใช้แผงลงเหลือแค่ สอง แผงเท่านั้นนะครับ ใช้แค่ สอง แผงพอนะครับ ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลย แล้วก็ประหยัดพวกอุปกรณ์ด้วยนะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า แอร์โซล่าเซลล์นะครับ ซึ่ง แอร์โซล่าเซลล์เนี่ยเขาก็จะนิยมใช้กันอยู่ที่ประมาณ ห้า แผงนะครับสำหรับแผงไฮโวลต์เนาะก็ถ้าเอาแปดสิบห้านะครับคูณห้านะครับมันก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า โวลต์แต่ว่าโวลต์ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ โวลต์ใช่ไหมครับ เจ็ดสิบ โวลต์คูณห้าเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ซึ่งมันก็พอดีกับความต้องการที่แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์หรือว่าแอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยหรือที่เขาเอามาแปลงกันเนี่ยมันก็จะใช้งานอยู่ที่แรงดันประมาณนี้นะครับก็จะเพียงพอกับการใช้งานนะ ในส่วนของเครื่องที่เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับที่เป็นประเภทไฮโวลต์เนาะ อันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานประเภทเครื่องขนาด สาม กิโลวัตต์ถึง สี่ กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าเขาต้องการแรงดันนะบางเครื่องต้องการ สี่ร้อยห้าสิบ บางเครื่องต้องการ ห้าร้อย โวลต์นะครับก็ เราก็ใช้อยู่ที่ประมาณ ห้า แผงเหมือนกันนะอ่ะห้าแผงเวลาเราคำนวณกับอินเวอร์เตอร์ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะนะครับว่าให้เราเอาค่า วี โอ ซี นะครับของแผงมาคำนวณก็คือเอา แปดสิบห้า คูณ ห้า นะครับมันจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า โวลต์ ซึ่ง มันไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ไม่ถึง ห้าร้อย นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของกำลังวัตต์นะครับก็ถ้า ห้า แผงนะครับก็จะอยู่ที่ สามพัน วัตต์พอดีเพราะฉะนั้นมันก็สามารถใช้กับเครื่อง สาม กิโลวัตต์กับ สี่ กิโลวัตต์ที่เป็นไฮโวลต์ได้นะครับเราไม่ต้องใช้แผงธรรมดาทั่วไปนะซึ่งมันจะต้องใช้ถึง เก้า แผงนะครับอ่าก็ ลดการใช้งานแผงนะครับประหยัดพื้นที่แล้วก็ประหยัดอุปกรณ์ไปด้วยนะ อ่าสำหรับในส่วนของราคาของแผง RAPD High Volt ตัวนี้นะครับ แปดสิบห้า โวลต์ หกร้อย วัตต์นะครับ ราคาปกตินะครับที่เขาตั้งไว้นะ จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ หนึ่ง แผงเนาะ อันนี้คือราคาที่รวมส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับ ก็จะเป็นรถของทางบริษัทเองนะ ก็ลองอ่านเงื่อนไขการจัดส่งก่อนนะครับ แต่สำหรับราคาโปรนะ ราคาโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าราคาที่เราใส่ส่วนลดนะ ซื้อตามโปรโมชั่นอย่างเช่นโปรเลขเบิ้ลนะครับ โปรเลขเบิ้ลโปร mid month ทุกวันที่ สิบห้า นะครับ หรือว่าเป็นพวกโปร payday นะ โปร payday คือทุกวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือสิ้นเดือนนั่นแหละนะครับรวมไปถึงพวกโปรเล็กๆน้อยๆนะนะครับ บางช่วงก็มาก บางช่วงก็น้อยนะครับ ก็จะลดกันอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างผมเองผมซื้อช่วงโปร payday นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ที่ผ่านมานี่เองนะ ก็ใช้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้มาในราคา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ไม่ถึง สามพัน นะนะครับ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะฮะแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับอ่ะถ้าเกิดใครสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ในช่อง description นะ รายละเอียดของคลิปนะครับ แล้วก็ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ทั้งสองที่เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองกดเข้าไปหาเลือกซื้อดูได้นะครับ แบรนด์ RAPD นะ ผมก็ใช้แบรนด์นี้มาตลอดนะครับ ซื้อเองใช้เองรีวิวเองตลอดนะครับ แผงเขามีคุณภาพอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยด้วยน่าสนับสนุนนะครับอ่ะใครสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะ ให้ข้อมูลผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ